สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็ มาปลูกผักเนาะตอนเช้า
ปลูกกับปลูกแต่เช้าอะไรเนาะ
ตื่นมา ปลูกเลย
หนาวเลยนะพี่น้อง
สวยมาเฮ็ดแนวใหม่
สวยๆกะสวยๆกะอยากฮ้อนนะแม่เนาะ บ่หนาวปานใดเนาะ ตอนเช้านี่อยากหนาวอยู่หาก็ได้ปลูกได้นานหนึ่งเลยเนาะนี่
อากาศเย็น
หอมบัวนี่พี่น้องตัวเพิ่นปลูก
นี่อันนี้ก็ปาดออกหน่อยโพดนี่พี่
หอมบัว
ธรรมดามันนะ
เจ้าบ่จักปานแม่
โอ้คอยปาดคอยไปปาดออกนั่นน่ะ
หอมบัวแล้วก็สิปลูกหอมป้อมเนาะนะแม่เนาะ
ปอกผักกาดอะไร
ใจปลูกหอมบัวนี่จักนานแม่ นานเฮาเฮ็ดไว้นี่แปดนานนะพี่น้องใส่ปุ๋ยอิหยัง
ปลูกนี่ เออ บัวนานบอกหาหกนานหกนะ เฮ็ดนานปลูก
โอ้ลมอ่ะ โอ้เอาอันนั้นว่าที่นะ
ห่วยมันบ่ลงเพราะมันแข็งเลย ผู้ใหม่ในกระตาโหลดอันนี้จักมันสิออก
นี่นะพี่น้องยามมื้อเช้าลมกะวีวีแน่ เฮาก็ได้ ยังบ่แล้วสำนั้นที่สองก็ได้
หากระได้ หากระได้หากระได้ยังบ่แล้ว
เปลี่ยนกันปลูกเลยนี่ได้ที่ปลูกผักบัวนี่นะสี่หานาน
นาน เบิด
แล้วก็หอมป้อมเนาะ หกนาน เออหอมป้อม มันก็ยังเหลือแต่เท่านั้นสองนานบัดมีผักมาบงได้ซะแม่
ผักกาดมาใส่ นี่อันนี้
นี่เนาะหอมบัวฮะ
ตัดบ่หลายมันก็เหี่ยว ออโทยอ
ตัดบ่หลายแล้วมันเหี่ยวอย่าตัดหลายเด้อเพิ่นบอกหั้นน่ะเฮาก็บ่ตัดหลายแล้ว สบายดีพี่น้องเฮามาปลูกผักนะพี่น้อง ผักบัวแม่ทมหัวมันให้มันอันน่ะบ่
บีบมัน มันจะบ่ดอนขึ้น
ตัวมันเป็นขีดนี่แก้มันเนาะอ๋อเอาสามก็ต้องว่ามี
แก แกก็เบิ่งเด้อแกออกอันนั้นมันก็ หางมันก็ขาดนะ
ที่แม่ปลูกผักก็ได้สองนาน
เอาอีโก้นี่ออกไปแม่
แก้อยู่แบบนี้นะ บ่แก้ก็อย่า ได้ถามแล้วติบัวไปซะ
พ่อบัวใช่บ่พ่อ บัวอยู่พุ่นบ่ บัว
บัวบัวบัว อืม
อืมไปหดยานั่นแหละ
ได้บ่เปิดดูได้เลยเอาสี่เลยใช่ไหมเนาะสามนะพอกระเทิน
บ่
ไปรีเลย
ดีมันกะทีโพด
บ่ที
นี่คือโพดอันน่ะ
ได้แล้ว
อีโก้เบิ่งออกไปกินที่เจือนลูกซะ
นี่เด้ มันโบแบบมันมาขางนี่มันแบบใหญ่เด้มันสวยแต่ทางนั้น
ออกแม่โก้ออกแม่
โกโก้ <laughs> นอนอยู่ซะ
ออก
อีลอย
มานั่งอันพัดบ้านทางใดอีกเลยปุ๊มานั่งเจ้น่ะอีกเลยมานั่งเผานั่งเฮนนะ
ปลูกปลูกยามมื้อเช้านะพี่น้องเพราะว่าสวยมามันก็แดด มันสิเหี่ยวบ่แม่ปลูกยามต้นสวย แต่แต่ยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลง
เออแล้วก็สิไปแปลงน้ำตัวนั้นคือเลิกแท้เนาะสิไปแปลงน้ำตัวนั้นหวานหอมปอม
ใส่ไปเลย สองหัวไปเลย เพราะว่าเราบ่ประหยัดนะ เรามีอยู่ หอมหัวหอม ปลูกแล้วก็ฮอดยามเก็บก็เก็บไว้ <laughs> ตลกอะไรเนาะแม่ปลูกผัก
อ่ะก็กินใบมันนั่นเลย
กินใบมันหัวเก็บ
ยามแล้งก็กินหัวมัน
เราสิปลูกผักหกนานเนาะพี่น้อง แล้วก็ ปลูกหอมป้อม ก็แม่นน่ะผักสลัดเนาะแม่เนาะยำข้าวปุ้นยำอิหยังอยากเลยแบบมันหิวข้าว
อืม โห ผักสลัดกับใบบงทั้งนั้นไปซื้อเอาเบี้ยนำเขา
เลยใส่ ต้องเอาเบี้ยมันแหละ
อีอ่าน ไปกัดตะนางกูเด้อ
<laughs> กวนแหละ นี่ อีพอคือบ่ปล่อยออกวะ
คันบ่อ้อมนะบ่ได้
ฮะ
ซื้อมาละ
ไป
สี่ร้อย
ไปซื้อมานะ
เพิ่นนะ
<laughs> บอกรายงานเจ้าหน่ะได้
อืม
<laughs> บ่แม่ รายงานเจ้าน่ะบ่
งานเวียด
นี่ โอ้ ต้นมันมีหัวหลีบแล้วหน่อยเนาะ
นี่ก็ดึงออกแล้วหัวนี่
ดึงออกแล้ว แล้วปลูกแล้วเลยมาเบิ่งกับประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะมันก็สิเออแตกหน่อเลยเนาะแม่เนาะ
โอ้ยมื้ออื่น
สองสามมื้อก็แตกเลยเนาะ
อื่นมื้อก็แตกกันเบิดละ
ไวเนาะพากันเลยเนาะผักหอมป้อมนี่เด้จักมื้อแม่จังแตกนี่
หอมป้อมจะเกิงแหน่
เจ้าสิ
หลายมื้อแหน่
ปลูกบ่หวานและปลูกมันบ่
เออเอาฝุ่นนั้นได้ปลูก
เขาเราเปิดได้แล้วเด้
เปิดโทษอันนั้นเราอันนั้นก็เราหดแล้วจะเอามาใส่กับพุ้ยจังหด อดลำแต่ปลูกแล้วนะนี่ไปหาของนายประกาศมาหวานในใส่วะ
อย่าไปหว่านนี้กันนะแม่ผักกาดนะ
หืม
อย่ามาหว่านนี้ก็ได้หว่านอยู่หลุมโห
หมอยหวานผสมกันบ่
เดี๋ยวสิมาหว่านผสมกันมันหกโอ้ แล้วแต่แล้วซะ
ก็สิได้หวานใหม่แล้วซะ สิได้ขุดนานใหม่แล้วซะ เด้นะซะเอานานตัวพุ่นเนาะพุ่น
หืม
ปลูกทางนี้สามบ่ทางนั้นก็สามก็เป็นหกเนี่ยมันได้เฉพาะเจ็ดซะ
เดี๋ยวสิเอาโทษเจ็ดบ่
คิดว่า
หกก็พอแล้วปีแล้วนี่ปลูกจากนาน
หกเจ็ดคือกันนั่นแหละ
คันใด บ่ได้คือแหละ หนึ่งสองสามสี่ห้านี่ปีแล้วจะปลูกเท่านี้ นับจืออยู่
เอาหกนานซะก็ได้
ปลูกหลายได้หลายบ่แม่ อยากแข็งอยู่เด้อนี่เด้อ
อ๋อพอมาหวานใส่อาหารไปเบิ่งประกาศ
ตื่นแต่เช้าแต่เสียแล้วพี่น้อง
ปากกับซี่ค่ะ
บ่อยากหนาวไปได้ดอกมื้อนี้
จังหน่อยพันลก
บ่อยากหนาวไปได้เนาะมื้อนี้เนาะแม่ น้ำก็ทันได้อาบน้ำทันได้ล้าง
ตายังเหมือนเยอะจ้ะ
โอ้
<laughs>
บ่ได้มีเด้อสิบอกให้ อืม
อีโก้หน้าบ่ล่างกีตาร์มันเยอะอยู่
ลูกเจ้านั่นแหละ <laughs> นอนก็อยากให้นอนวางที่ก็ได้ไปนอนวางสาด
คนนี้แล้วก็ก้อยไปแล้วเธอก็
ก๊อกก๊อกเออขี่เสียงสาดมาตีเด้ที่แบบเป็นสาดมันเป็นยางเนาะเอากะออกมาแล้วแล่นวูบวูบเพิ่นก็ฮอด
เพิ่นก็เล่นเลยบ่
เออแล่นฮอดฮอดฮอดนี่แล้วเพิ่นก็คานเอาหมอบหมอบไป
มันออกมามัน
ตีกัน นี่ฮักก็แล้วนานหนึ่งนะพี่น้องเดี๋ยวฮักเอานานหนึ่ง
เอ้ออันนั้น กูออกมาบ่เห็นว่านอนเฉย
มาแม่มาแป้งให้เฮานี่ มาบัดนี้ นี่พี่น้องเฮา
ดึงออกดึงออก
มาหาหัวผักใหม่เพราะว่าตัวนี้มันบ่งามเนาะมันหัวน้อย เดี๋ยวสิ เลือกเอาตัวใหม่เนาะเพราะว่ามันมียังมีลายอยู่เด้ นี่เฮาก็ปลูกได้จากนานวะ ยังนานหนึ่งเนาะแม่ผักอันนี้เนาะ เพราะว่าสิเอาหกนานเด้ เอาแต่หัวใหญ่วะแม่ เบิ่งหาเบิ่งตัวนี้
ดึงเป็นห่วงมันโลดสิตายเขา อีตายคันดึงมาใส่กันเห็นไหมนะ
เออ
แรงไม่ตายนี่ ขีดนี่
นี่เนาะพี่น้อง หัวผัก
แขน
แต่ปีแล้วนี่แหละปลูกแต่ปีแล้วนี่ แล้วเขาก็ก้นแล้วเขาก็เก็บไว้ปลูกต่อปีหน้า
ปีนี้
ปีหน้า อ่ะ ปาด ตอนเห็นอะไรจุกเนาะแม่เนาะมีแต่หัวใหญ่ๆเนาะบัดมันหลีบเนาะแม่ มันคือหลีบเนาะ
ของก้นก็ลาย
จะหายไปไหนเลย
ดองเด้
โทรศัพท์เจ้าบ่แม่
อืม เอาไป
บ่แม่นดอกเสียงนี่นะ
ฮะ แม่นแหละเพื่อนนะผม
ตึงตึงตึงไหน
เอาไว้
นี่ นี่พี่น้องตัวนี้
ไปพังมันด้วย
ปลูกค่ะก็ได้ นี่เนาะพี่น้องเออน้ำสุดท้ายเนาะนี่เนาะเฮาพากะอันนั้นปาดหัวผักมาใหม่ เพราะว่ามันบ่งามหัวนี่น้อยนะ แข็งนะแม่เนาะ สิปลูกหอมอันนั้นเนาะพี่น้อง หอมหอมหอม
หอม
นี่ โอ้ย เราก็
เสียงอัน สิบ้าจมขึ้นนี่เว้ย
เอออีโหหายเพิ่นอยู่
นี่ดิ นี่ใช่พอหายไป
มาได้ยินเสียงอีโหหายเพิ่น มันใกล้สิเบิดแล้วแหละ ใกล้สิเบิดฤทธิ์แล้วแหละ
เบิดแน่ก็สองมือ
โอ้ยก็เท่านั้นแล้วมันก็บ่ได้อยู่คุ้มเฮิง
เอาเหยียบลงเลยว่ะ
หอยมันบ่ถึงเยี่ยมอันนี้ซื่อๆแม่บ่เป็นหยังดอก
แม่อีผิดบ่ได้โทรมาบ่
โทรมาหยัง
ว่าให้เอายามาให้
บ่แล้วเอามาให้แล้วก็สิเอาลงมาให้ติแล้วสิโทรมาหยัง มันสิเอามาให้แล้วก็ลงมาให้ด้วยแหละน่ะไผน่ะ เออแม่เอาม่วงกกละเป็นเลยแม่จะไปนะ
บ่เลย สิเป็นยังไวว่าแท้เนาะ
โอ้ยอยากเลย ม่วงกรอบๆกรอบๆนะ
มื้อนั้นกินในผิดหมาเดียวก็บ่เบิดดอก
มันมาเลยใช่ไหม
ซื้อเอา
อืม โอ้ยปวดขาแห้ง นั่งแน่นี่นะนั่งเฮิงก็เจ็บจะแม่นสาดเนาะป้านผู้เฒ่า
เฒ่าแล้ว
ยังไม่ได้เฒ่าได้ บ่ยอมมา บ่ยอมเฒ่า
เฒ่าบ่ยอมแก่บ่ยอมเฒ่าเฒ่าบ่ยอมแก่
ยุบยุบ เบิดนี่ก็หน้าหนาวปีนี้ โอ้ย นี่นี่ นี่แล้วเรียบร้อยนะนี่นะสิปลูกหอมบัวบ่เด้อว่าพี่
หอมป้อม
หอมป้อมเด้มาเบิ่งเด้สิขายหอมป้อมให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
หอมป้อมผักกาด
แม่ อีแม่แช่ไว้มื้อหนึ่งแช่มื้อหนึ่งเนาะพี่น้องอันเนี้ยเดี๋ยวฉันสิขายให้เบิ่ง มันสิเป็นเฮาเสก่อนเนาะเฮาจังได้มาปลูกเนาะแม่เสมันเป็นหยังแม่ความหมายน่ะ
มันออกไป
นี่ดูสิ ให้มันออกไว้บ่เสนะ นี่เนาะทูบเลยบ่นี่ แล้วเฮาสิหว่านแล้วก็เอาผุ่นผุ่นโปกน้ำล้างน้ำพี่น้อง หว่านนั้นได้นี่ มาให้เจ้าหว่านซะมา
สิแพง
ขอล้างมือก่อนเด้อ
นี่เด้ข้างหานนี่เด้ซะ
อยากไปอาบน้ำเลยพอแล้ว
บ่ปลูกผักบัวใส่
ไปแปรงซะ เนาะพี่น้องหวานหอมปอมเนาะตัวนี้เนาะ แม่หวานถี่ๆโลดบัดแล้วมันขึ้นนะเนาะมันขึ้นนะอันนั้นโลด
ย่านมันบ่ย่านมันบ่พอ ยายสะกอน
อย่ามันบ่พอ
อืมยายสะกอน เอาอีกเดี๋ยวไปเอาอยู่บ่ได้ไปเอานะ
อืม
อ้าย
ไปเลย
เอาอีก บ่ติด
นี่เนาะพี่น้อง หอมปอมเนาะตัวนี้เนาะบัดแล้วก็เอาผุนปลูกไว้เนาะแม่เนาะ ปลูกหาก็ได้ได้หกนานให้อีแม่ให้ปลูกตัวน่ะก็บ่ไปแปลงให้จักเทื่อ